อืม ซอสพริกนะครับ เพิ่มสีสันนะครับ น้ำปลานะครับ มะนาว
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันชาแนลด้วยนะครับ
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม
เหมาะเด็ดขาดเลย
เยี่ยม ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับผมยันต์ชาแนลวันนี้ป้าท่านผู้ชมประมาณพี่น้องนะครับ มาเนี่ย ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ เมนูกับแกล้มนะครับวันนี้ ตอนนี้เราเอา ตีนไก่ ไปต้มลงในน้ำซุปนะครับ ให้มันเปื่อยๆกันนะครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็เป็นการเตรียม เครื่องนะครับ เครื่องต้มยำนะครับ ต้มยำซุปเปอร์ตีนไก่ครับ กกข่านะครับ หั่นข่าเป็นชิ้นนะครับ แล้วแต่เลยนะครับ คนใดชอบ แบบหนาๆก็เอาแบบหนาๆคนไหนชอบบางก็เอาแบบบางนะครับ
มีเครื่องเยอะหน่อยเนาะมันจะบอกเนี่ยค่ะ หวานทั้งหมดเลยเนาะ จะทำให้ใส่ เส้น
อืม ครับผมตอนนี้ตีนไก่เราต้มไว้กับเปื่อยเรียบร้อยนะครับ เอาเครื่องปรุง ทั้งหมดใส่เลยครับพริกข่าตะไคร้ หอมแดงนะครับที่เราเตรียมไว้เนาะ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ แซ่บๆครับสดน้ำมันฮ้อนครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ครับ บีบมะนาวใส่เพิ่มความเปรี้ยวนะครับ ผงชูรสรสดีนะครับ ก็กินมะนาว จิตจัดครับจิตจัด ครับผมหลังจากที่เขาเนี่ยต้มซุปเปอร์ตีนไก่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามายำวุ้นเส้นต่อครับ เตรียม วัตถุดิบไว้นะครับมีวุ้นเส้นนะครับมีฮอทดอก มะนาว ผักชีต้นหอม พริก หอมหัวใหญ่
ขึ้นช่าย
ขึ้นช่ายนะครับผักขึ้นช่ายนี่เห็ดหูหนูขาวนะครับ นี่เครื่องยำวุ้นเส้นเขานะครับ ครับผมนี่เขาต้มน้ำให้เดือดนะครับเดี๋ยวเราเอาวุ้นเส้นลงไปลวกนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดกันนะครับ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยว ครับผมขั้นตอนต่อไปเขาเนี่ยน้ำยำนะครับน้ำยำวุ้นเส้นนะครับ หอมหัวใหญ่พริกนะครับ ซอสพริกนะครับ
ว่า
เพิ่มสีสันนะครับ น้ำปลานะครับ มะนาว น้ำตาล รสดี ผงชูรสนะครับ ครับผมตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะครับ เอาหมูลงไปลวกได้เลยนะครับ พอแล้วครับแม่ ตั้งเลย
แบ่งดิ
ครับผมเอาวุ้นเส้นที่เขาลวกแล้ว ลงไป คลุกเข้าในน้ำต้มยำเอาเลยนะครับ
ก้อนไปซื้อนั่นจีเน่นะ มันก็ละแม่ไปเหียกะ
ครับผมเรียบร้อยครับ กับข้าวบะแลงเฮา มียำวุ้นเส้นนะครับ ซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ ปลานิลเผานะครับ มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับท่านผู้ชมกินข้าวแลงด้วยกันครับ กินหอมตอมม่วนครับ
จะเซอันนี้กัน
ถ้าผมจะได้กับดีลืม กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ให้ยันชาแนลด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ยันชาแนลด้วยนะครับ เดี๋ยวป้ากันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ
ไปไหน
คลิปจบแล้วช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยันชาแนลด้วยนะครับ